ทุกที่ทุกแห่งหน ผู้คนก็มากมาย อาหารจึงหลากหลาย
กับตรีชฎาพาชิม Love Story
ค่ะช่วงตรีชฎาพาชิมวันนี้นะคะ ก็มาแถวลาดพร้าวข้างๆซอยยูเนียนมอลล์ลาดพร้าวซอยหนึ่งนะคะ ก็จะพามากินสเต็กแบบว่าต้นตำรับที่สมัยก่อนเนี่ยยังไม่ฮือฮากันขนาดนี้ แต่เป็นต้นตำรับสเต็กในเงียบค่ะ ถ้าใครมาที่ตรงตลาดลาดพร้าวซอยหนึ่งนะคะ อยู่ตรงหัวมุมเลย ติดกับเขียงหมูค่ะ เขียงหมูถ้าใครจะคุ้นหน้า คนขายหมูก็หน้าคุ้นๆเหมือนกัน คุณบุ้งก็ขายหมูอยู่ข้างๆ ถัดมาก็จะเป็นร้านสเต็กในเงียบแต่ล่าสุดเปลี่ยนชื่อมาเป็นร้านมาม่าสเต็กนะคะ ก็คงจะต้องมาพูดคุยกับพี่เอซึ่งเป็นต้นตำรับของร้านมาม่าสเต็กค่ะ ตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็ด้านหน้าเมนูมาพร้อมสับเรียบร้อยแล้วอธิบายบอกว่ามีอะไรบ้างคะ
ค่ะ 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 สเต็กหมูพริกไทยดำนะคะ
ค่ะ
ทำจากเนื้อสันที่เราคัดสรรมาจากเรามีเขียงหมูเอง เป็นหมูสดๆนะคะ
ต้นทุนค่ะค่ะ
<laughs> เป็นหมูที่คัดพิเศษแล้วค่ะ สเต็ปลอยนะคะ เป็นเนื้อที่นุ่มนะคะ ส่วนนี้จะเป็นเนื้อที่ส่วน ส่วนตรงนี้คือนุ่มมากค่ะ
ค่ะ
จะมีสูตรพิเศษ รับโดยเฉพาะถ้าใครอยากทานก็เชิญ
อืม
ชิมได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ถัดมาเป็นพิซซ่า
แล้วก็พิซซ่า คาโบนาร่า
ค่ะ
นะคะ คือตัวนี้แป้ง แป้งนี่พิเศษ
ค่ะ
จะพิเศษที่ตัวแป้งนะคะเพราะว่าเราคัดสรรเนื้อแป้งอย่างดี
ค่ะ อืม
วิธีการทำใครอยากทราบ ก็เชิญมาชิมได้ แล้วก็ถามสูตรจากพ่อครัวของเราได้เลยนะคะ
<laughs> ค่ะแล้วก็มี
ค่ะนี้คาโบนาร่านะคะ
สไปซี่
ตัวนี้ spicy คาโบนาร่าอันนี้ตัวนี้ก็อร่อยมากค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
คืออาจจะแปลกตรงที่ว่าถ้าเราไปทานร้านทั่วๆไปก็จะมีแต่คาโบนาร่าแบบที่เป็นแฮมเป็นเบคอน
จะเอ่อเป็นแฮมมีแป้งเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ของเราไม่ได้ค่ะ
ค่ะแต่อันนี้เป็นสไปซี่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ถัดมาอันนี้เป็น
อันนี้
มันบด
มันบด
อบชีส
อ่าอบชีสนะคะ
ค่ะ
คือตัวนี้ อันนี้คือตัวใหม่นะคะ
ค่ะ
เป็นรายการอาหารใหม่สำหรับร้านนี้
อืม
บางท่านอาจจะยังไม่เคย
ไม่เคยเห็นค่ะ
ค่ะไม่เคยเห็น แล้วก็ยังไม่ชิมก็เชิญได้นะคะ
ค่ะ ทีนี้มาพูดถึงตำตำนานที่มาก่อนดีกว่า
ค่ะ
ว่าเมื่อก่อนเนี่ย ตามร้านทั่วๆไปเนี่ยกว่าจะหาทานสเต็กได้เนี่ยก็ต้องไปหาร้านสเต็กจริงๆ อย่างสเต็กที่มีโบราณโบราณ แต่สเต็กในเงียบเนี่ยมาตั้งแต่ยุคที่ยังไม่ค่อยฮิตเรื่องสเต็กกันเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นเป็นมายังไงคะ
ก็เริ่มต้นนะคะ คือสูตรเนี่ย คือพี่เอเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอาหารนะคะ เวลาไปทานอาหารที่ไหนเนี่ยมีรสชาติ เอ้ย เขาทำกันยังไง พอเราชิมเข้าไปเนี่ยเราอยากให้ลูกเราทานอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
เราก็กลับมาที่บ้าน กลับมาที่บ้านก็มาลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ก็ทำไปทำมาเป็นคนที่ชอบค้าขายด้วย ก็เลยลองทำขายดูนะคะ อ่า พอเราทำออกมาเนี่ยรู้สึกว่าก็ เป็นที่รองรับกับลูกค้าทุกท่านนะคะ
อืม
เห็นใครมาทานก็บอกว่าอร่อยอร่อย ตั้งแต่นั้นมาเราก็เลยทำมาอย่างนี้ตลอดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะต้นตำรับสเต็กในเงียบทำไมถึงใช้ชื่อว่าในเงียบล่ะคะ
ค่ะ ค่ะเป็น เอ่อคือในเงียบเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายหมูนะคะเป็นอ่าเนื้อหมูของเขาเนี่ยจะมีชื่อเสียงมาก
ค่ะ
นะคะคนขายดีมากคือหมูเจ้านี้ขายดีมากว่าหมูของเขานี่คัดสรรพิเศษ
อืม ค่ะ
เราก็เลยเลือกซื้อหมูร้านเขาแล้วก็เลยคนรู้จักในเงียบ ในละแวกนี้คนจะรู้จักถ้าเอ่ยว่าเงียบเนี่ยคนจะรู้จัก
แสดงว่าคุณภาพเยี่ยมมากอืม
ค่ะคุณภาพหมูเขาดีมากก็เลยใช้เป็นชื่อของนายเงียบ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่มาปัจจุบันนี้พี่เอเนี่ยไม่ได้ทำก็ให้ลูกทำ
อืม
ค่ะนะคะให้ลูกทำ
ค่ะชื่อมาม่าก็มาจากมรดกของมาม่านี่เองค่ะ
ค่ะก็เลยเป็นมาม่าของคุณแม่ค่ะของมาม่าอะไรประมาณนั้น
ค่ะ แล้วบรรดาเมนูล่ะคะเมนูที่หลากหลายของร้านเนี่ยใครเป็นคนคิดสูตรแต่ละสูตรล่ะคะ
ปัจจุบันนี้เป็นเป็นลูกค่ะ
ค่ะ
เป็นลูกสาวนะคะปัจจุบันนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คุณแม่นี่ก็ส่วนมากจะถนัดเรื่องสเต็กอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่พิซซ่า คาโบนาร่าสปาเกตตี้อะไรพวกนี้จะเป็นลูกแล้วค่ะเป็นสูตรของลูกแล้ว
เรียกว่าเมนูใหม่ๆ
ทั้งที่ค่ะเมนูใหม่ๆเป็นของลูกแล้ว
ค่ะจะเป็นลูกคิด ค่ะถ้าพูดถึงอย่างที่บอกแล้วค่ะว่าถ้าไม่ไม่มีใครรู้มาก่อนเลยนะคะว่าใช้คำว่าร้านในเงียบเมื่อก่อนเนี่ยเพราะว่าในเงียบเนี่ยเป็นคนที่ประณีตเรื่องของการคัดสรรเนื้อหมู
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยเอามาใช้เป็นคุณภาพของ
ค่ะ
สเต็กในร้าน
ค่ะ
ค่ะความโดดเด่นของที่ร้านมาม่าสเต็กเนี่ย
ค่ะ
มีความโดดเด่นอะไรคะที่คนในละแวกนี้จะต้องมารับประทาน
ส่วนใหญ่ก็จะมาทานสเต็กหมูนะคะหมูพริกไทยดำตัวนี้
อืม ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ
ค่ะ ราคาห้าสิบเก้าบาทค่ะ
ห้าสิบเก้าบาท
ค่ะ
สเต็กเนี่ยเหรอคะ
ค่ะอืม
ทานได้ในร้านห้องเป็นห้องห้องแอร์
ค่ะห้องแอร์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ทานได้เลยค่ะ
อืมห้าสิบเก้าบาท
ก็ไม่แพงมากค่ะนะคะก็เป็นราคาค่ะ
โอ้ ราคาถูกมาก แล้วถือว่าเป็นจานเด่นของที่ร้านด้วย
ค่ะ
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 ทีนี้มาดูอย่างจริงแล้วที่บอกแล้วค่ะว่าเมนูคาโบนาร่าเนี่ยโดยปกติเราจะหาทานได้ทั่วไปแต่ที่นี่จะมีความพิเศษคือ
ค่ะ
spicy เข้าไปเพื่อลดความเลี่ยน
ค่ะ
ค่ะสำหรับบางคนที่ทานชีสบ่อยๆแล้วรู้สึกเลี่ยนใช่ไหมคะเดี๋ยวปอยขออนุญาตชิมก่อนแล้วกันนะคะเพื่อจะได้รู้ว่าคือจริงๆแล้วที่บอกแหละค่ะปอยก็เป็นนักทานเหมือนกันนะคะไปทานอาหารอิตาเลียนก็เยอะแต่ว่าพอถามที่นี่ว่าเมนูเด่นที่นี่เป็นอะไรบอกว่าเป็น
ค่ะ ค่ะค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ
spicy คาโบนาร่าเนี่ยก็ต้องลองต้องลองดูนะคะ
ค่ะ
อ่านี่เห็นไหมคะนี่พริกอยู่ตรงนี้เลย spicy ตรงนี้ นะคะอ่า ขออนุญาตนะคะ อืม เหมือนที่ น้อง เจ้าของร้านบอกมาเนี่ย บอกว่าพอใส่พริกไปมันจะทำให้ เรารู้สึกว่ามันไม่เลี่ยน
ค่ะ
ใส่แล้วมันรสชาติมันจะออกมันแบบ เผ็ดนิดๆแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าชีสที่มันผสมอยู่เนี่ยมันไม่ไม่ไม่เลี่ยนนะครับจานนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ จานนี้เจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ
เจ็ดสิบเก้าบาทโอ้ เชิญมาทานกันนะคะนี่สำหรับราคาคาโบนาร่าเบคอนเป็นเบคอนนะคะ อร่อยแปลกดีค่ะอร่อยแปลกแล้วก็น่าจะถูกปากคนไทยเพราะว่าเนื่องจากว่ามีรสรสเผ็ดเข้าไปหน่อยนะคะที่เรียนพูดไม่ได้พูดกันเล่นๆนะคะลองชิมอีกทีนะคะ อืม เป็นจานหลักที่ ที่ควรจะ เน้นเลยอ่ะทีนี้มาดูเรื่องเนื้อคุณแม่บอกว่า เป็นเนื้อที่ คัดสรรตรงส่วนไหนนะคะ
ค่ะ
สันนอก
สันนอกค่ะ
นี่จะเป็นติดมันหน่อยๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ซอสนี่เป็นซอส
อันนี้เป็นสูตรที่ร้านเราเลยนะคะ
อ่า นี่นะคะลองจิ้มหน่อย
อ่า อ่า
อืม นุ่ม มีเดียมแรนะคะดูเนื้อแดงๆเลยไม่เห็น ความนุ่มนะคะก็เป็นส่วนผสมของ ตัวสเต็กที่ออกมาต้องประมาณมีเดียมแรกำลังทานอร่อยนะคะ
ค่ะ
เนื้อมาทานไม่เหนียวค่ะไม่เหนียวไม่เหนียวไม่เหนียวเลยรู้สึกอร่อย นุ่มลิ้นดีนะคะนี่มาดูเมนูหลักของที่นี่ก็คือตัว สเต็กหมูพริกไทยดำ นะคะอ่า ทานกัน อืม
เป็นไงคะ
นุ่มมากค่ะเนฟ เหมือนที่คุณแม่บอกว่า เนื้อหมูเนี่ย คัดมาอย่างดี
ค่ะคัดสรรอย่างดีเลย
ถ้าไป คือถ้าแบบเปรียบเทียบจริงเนาะ หน้าตาคล้ายๆกับ สเต็กที่ขึ้นร้านใหญ่ๆเลย
ค่ะ
เพราะว่าทานแล้วมันนุ่ม
ค่ะ
มันจะหายากที่แบบสเต็กราคา ห้าสิบเก้า
ค่ะ
แล้วอร่อยแบบนี้นะครับ หนึ่งอิ่ม สำหรับคนที่
ห้าสิบเก้าบาทได้อิ่มเลย
อืมทีนี้มาดูเมนูที่ ที่บอกเป็นน้องใหม่ เราไม่เคยทานจริงๆนะคะปกติเคยทานแต่ผักผักโขมอบชีส แต่อันนี้เป็นเมนู มันบดอบชีส ซึ่งก็ใช้ระยะเวลาไม่นานนะคะในการทำนะคะ
ค่ะ
โอ้ควันฟุ้งเลยนะคะ อืม อร่อยกลมกล่อมดีค่ะปกติเราทานมันบดเฉยๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่า มันมันมันเข้มข้นด้วยกลิ่นของนมกลิ่นของเนยอยู่แล้วแต่พอมีชีสเข้าไปปุ๊บเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันมันอร่อยขึ้นมาอีก
ค่ะ
เอออันนี้อันนี้เมนูน่าน่าสนใจสำหรับคนที่ชอบทานอาหารฝรั่งนะคะนี่มาถึงพิซซ่าพิซซ่าเนี่ยนะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันต่ออยากจะให้ไปดูวิธีการทำพิซซ่าแล้วก็เตาอบของที่นี่เขาทำกันยังไงแล้วก็คิดว่ากว่าจะคิดสูตรได้เนี่ย ทำเสียแป้งไปเป็นตันๆใช่ไหมคะ
ไปเยอะเลยค่ะ
ค่ะนะคะ อ่าเดี๋ยวไปดูวิธีการทำพิซซ่าของร้านนี้ค่ะ ค่ะ ทีนี้เมื่อสักครู่ก็เห็นวิธีการทำแล้ว จริงๆพื้นที่เนี่ยไม่ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่สามารถวางตู้อบขนาดใหญ่ได้เพื่อที่เราเล็งเห็นว่าคุณค่าของของร้อนๆจะต้องออกมาสู่ลูกค้าโดยเฉพาะเลย
ค่ะ ค่ะ ออกจากเตาก็เสิร์ฟเลย
อืม
<laughs> ไม่ต้องพักค่ะ
พิซซ่าเนี้ย อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
เก้าสิบเก้าค่ะ
เก้าสิบเก้า บาท
ค่ะ
เพราะว่าปกติ เก้าสิบเก้า บาทเราจะหาทานพิซซ่าไม่ได้นะคะแต่ราคาพิซซ่าที่นี่
ค่ะ
นี่คือถาดไซส์เล็กใช่ไหมคะ
ค่ะไซส์เล็กค่ะ
ไซส์เล็กนะคะ ก็มีหลายหน้า มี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 พิซซ่าอะไรบ้างคะที่นี่
ค่ะ มีพิซซ่าค่ะมีก็มี Hawaiian นะคะแล้วก็เอ่อแฮมเห็ดพิซซ่านะคะทูน่าพิซซ่า
อืม ก็มี
ค่ะแล้วก็มีหลากหลายค่ะ
มีหลายหน้า มีหลายหน้าหน้าส่วนใหญ่ก็เป็นหน้าที่คิดค้นขึ้นมาเองด้วยใช่ไหมคะโอ้โห
ค่ะมีหลายหน้าเลย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ดูจริงๆแล้วปกติเนี่ยเราจะต้องหาทานร้านแบบเนี้ยราคาเท่านี้ได้ตามร้านข้างถนนนี่คือราคาเนี่ยราคาเหลาๆ
อ่า ค่ะ ค่ะอือ
คือหมายความว่าเอ้ยคุณภาพเหลาๆ แต่ราคา
ค่ะ
ริมถนนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะอย่าง ห้าสิบเก้า บาทเนี่ย ถ้าเราผ่านไปมาร้านริมถนนเนี่ยเขาเขาปักราคาประมาณขึ้นไปละ แต่อันนี้คือร้านที่อยู่ในห้องแอร์
ค่ะอืม ก็ยังคงเดิมราคานี้นะคะ
อืม ค่ะ ขายมานานแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะนานแล้วค่ะ
ราคานี้
ค่ะราคานี้ค่ะ
อืม ค่ะทีนี้มาลองชิมที่พิซซ่ากันที่บอกว่าเป็นแป้งที่คิดค้นเองนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวปอยจะลองชิมดูเพราะเห็นวิธีการทำเลยใช่ไหมคะก็นี่ออกมาร้อนๆจากเตาเลยนะคะ อืม แป้งบางกรอบแล้วก็นุ่มแล้วก็สไปซี่นิดๆอื้อหือเป็นเมนูที่คนที่ชอบเผ็ดหน่อยๆน่าทานแล้วก็มันจะคล้ายๆกับตัวคาโบนาร่า
ค่ะอืม ค่ะ
spicy เนี่ย
อืม
คือมันจะมีชีสแล้วก็กลิ่นรสเผ็ดพริกหน่อยๆ เบอร์โทรศัพท์ล่ะคะสำหรับคนที่จะมาร้านนี้เวลาแบบมาไม่ถูกทางค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งหกห้าแปดห้าสามห้าแปดค่ะ
อีกทีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งหกห้าแปดห้าสามห้าแปด
อืม
ค่ะ
อร่อยจริงๆนะคะเพราะปอยไม่ได้ไม่ใช่แบบมาชิมมาชมหรืออะไร ผ่านไปมาจริงๆต้องต้องต้องมาลองทานนะคะ มันอร่อยแบบ มันเป็นสูตรเฉพาะที่เอาให้ถูกปากคนไทยด้วยนะคะ อืม ตรีชฎาชิมแล้วบอกว่าเยี่ยมจริงๆค่ะแซ่บอีหลีก็วันนี้ตรีชฎามาชิมเนี่ยนะคะ ร้านอยู่ไม่ไกลเหมือนที่บอกแล้วค่ะ เข้าซอยยูเนียนมอลล์มาตรงมานะคะ ชื่อเห็นป้ายปุ๊บสเต็กในเงียบ แต่ว่าหน้าร้านจริงๆเป็นมาม่าสเต็กนะคะ
ค่ะ
ก็พอมาชิมแล้วปอย confirm ว่าอร่อยจริงๆ ขอมอบประกาศนียบัตรนะคะ ให้กับทางร้านนะคะสเต็กมาม่าสเต็กนะคะ ไว้เป็นเกียรติบัตรว่ารายการ Love Story ช่วงตรีชฎาพาชิมมาชิมแล้วเยี่ยมจริงๆค่ะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ
ค่ะ
พี่เอ๋ที่เปิดโอกาสให้รายการของเรามาชิมจริงๆ แล้วเป็นจุดหนึ่งที่ของอร่อยอยู่ที่ไหน เราอยากจะคัดสรรสิ่งดีๆ มาฝากท่านผู้ชมนะคะพี่เอ๋อยากจะบอกอะไรกับท่านผู้ชมบ้างไหมคะสำหรับการเชิญชวนให้มาร้านที่นี่
ค่ะ ก็เชิญที่ร้านมาม่าสเต็กได้เลยนะคะค่ะแล้วก็มีอาหารหลากหลายนะคะก็อยากให้มาลองลองชิมดูนะคะลองทานดูนะคะ
ค่ะ
ถ้ามาไม่ถูกก็โทรมาได้นะคะเบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่งหกห้าแปดห้าสามห้าแปดค่ะ
ค่ะก็ที่บอกแล้วค่ะคุณภาพเหลาจริงๆ แต่ราคาเนี่ยเรียกว่าราคาที่เราทั่วๆไปสามารถรับประทานได้นะคะขอบพระคุณพี่เอ๋มากที่เปิดโอกาสให้มาวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็อยากอร่อยในช่วงวันหยุดนะคะ ช่วงเช้าตื่นมาปุ๊บดูรายการปอยเสร็จปุ๊บหิว ใครอยู่ในละแวกใกล้ๆมาค่ะลาดพร้าวซอยหนึ่งเข้ามาตรงมาประมาณสักห้าร้อยเมตรหัวมุมเห็นร้านขายหมูเขียงหมูอยู่ข้างหน้าติดกันก็จะเข้ามาทางตลาดลาดพร้าวซอยหนึ่งอยู่ในในที่จอดรถก็เยอะแยะค่ะอยู่ตรงในตลาดนี่เองนะคะลองไปมาลองมาสัมผัสดูตอนเช้าตอนเย็นเปิดถึงกี่โมงนะคะ
สามทุ่มค่ะ
ค่ะก็ตั้งตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สามทุ่มนะคะก็ลองมาใช้บริการดูสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาค่ะสำหรับรายการ Love Story กับดิฉันตรีชฎาศรีธาดานะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
Love Story.